เป็นไงบ้างพอที่เรารู้พอที่พอที่เรารู้ว่าสายออกมาจะเจอกับซินทุเป็นไงบ้างครับผม
ค่ะ คือตอนแรกเราก็รู้อยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าแมตช์มันใหญ่มากก็คือจะมาหาเบาๆเอาในแมตช์แบบนี้ก็คงแบบมันไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ว่าจะเจอใครคือตอนแรกก็แบบมันก็คิดว่าคงเต็มที่ในแบบที่เราทำได้ค่ะ
นะฮะ มีความกดดันก่อนการเริ่มเริ่มเกมมากน้อยแค่ไหนครับผม
ใช่ กดดันไหมก็คือก็เฉยๆอะค่ะก็คือเราอยากชนะอยู่แล้วแน่นอนทุกคนแบบอยากจะทำผลงานให้มันได้ดีๆอะค่ะแต่ว่าคือเหมือนพอมาหน้างานปุ๊บอะสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะแล้วก็พยายามที่จะอยู่กับมันให้ได้ดีที่สุดแล้วค่ะ
ตัวสินทุเองนี่เขามีการเตรียมความพร้อมมา มากน้อยแค่ไหนฮะถ้าเทียบกับเราแบบเรื่องของความฟิตเรื่องของสไตล์การเล่น performance อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเขาก็คือด้วยระยะเวลาที่มันแบบว่าหยุดแข่งไปนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูก็คิดว่าเขาก็คงไปแบบแก้ไขจุดอ่อนแล้วก็เพิ่มในจุดแข็งของเขามาเหมือนกันแล้วก็เหมือนแมตช์ที่แล้วเขาก็เหมือนแบบเหมือนแพ้ไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนต้อง active มากขึ้นค่ะ
พอการเล่นกับเกมเอ่อเกมการเล่นเกมที่หนึ่งเกมการที่สองเกมที่สองของเราเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนจุดที่ไม่เหมือนกันไงบ้างครับเพราะว่าเกมแรกเนี่ยเราค่อนข้างสูสีแล้วแต้มค่อนข้างใกล้เคียงกันมากครับ
ค่ะก็อาจจะมีปัญหาในช่วงของปลายๆเกมอะค่ะที่เหมือนเราหลุดแต้มแบบง่ายๆไป สองสาม แต้มหลังอะไรเงี้ยค่ะทำให้ความได้เปรียบของเกมมันไปอยู่ทางฝั่งเขาค่ะ
แล้วพอหลังจากที่เราเสียเกมแรกเนี่ยเกมที่สองเรามีเทคนิคในการปรับเปลี่ยนที่จะเอาคืนยังไงบ้างฮะ
คือพอเซตที่สองเราย้ายไปอยู่ฝั่งตามลมก็คือก็พยายามที่จะแบบเพิ่มเกมบุกขึ้นมาค่ะแต่ว่าเหมือนช่วงจังหวะตบอะไรอย่างเงี้ยคือลูกมันด้วยฝั่งด้วยความที่เขาตีมาแล้วลูกมันเบาแบบมันก็แบบเหมือนหนีมือนิดนึงแล้วเราแบบปรับตัวไม่ดีเองทำให้แบบมันตบไม่ค่อยเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขารับลูกเราได้ง่าย
ครับอยากจะฝากอะไรถึงแฟนแบดมินตันชาวไทยที่ดูผ่าน True Vision ที วี อยู่บ้างครับตอนนี้
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจแล้วก็สำหรับอาทิตย์นี้ก็เป็นการแข่งขัน Toyota Thailand Open ค่ะและส่วนสัปดาห์หน้าก็จะเป็น Final ค่ะยังไงก็ฝากแฟนๆนะคะให้กำลังใจนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ